สวัสดีค่ะ วันนี้พาชมนะคะ พายุโนรูนะคะ ฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะอันนี้น้ำท่วมทุ่งนาแถวบ้านหมดแล้วนะคะ ตาม ตกไม่หยุดเลยค่ะ ตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะคะ พายุเอโนรูตัวนี้นี่มันร้ายจริงๆเลยนะคะ ตกตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ตอนกระทั่งถึงเช้าวันนี้นี่ที่ จังหวัดอ่างทองนะคะ ดูสิคะน้ำท่วมหมดแล้วทุ่งนา ใครเข้ามาแล้วสวัสดีทักทายนะคะ ไม่ได้ ใจเลยไม่มีใครดู ไม่มีใครดู